สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมครับในช่วงบ่ายแบบนี้นะครับกับ F ชนายุทธนะครับกับ โอ้โหเมื่อคืนครับใครได้ดูเดฟเบโพคาวครับโอ้โหของบาเยิร์นนะครับโอ้โหเมื่อคืนยิงยับนะครับ โอ้โหวันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับเมื่อคืนผมดูแค่ครึ่งแรกนะฮะโอ้โหแค่ครึ่งแรกก็จัดไปหนักเลยนะ เสือใต้ครับผมฟอร์มโหดครับผมไล่ยำเบรเมอร์ครับ12-0ครับโอ้โหในศึกเดฟเบโพคาวนะครับในรอบ2เมื่อคืนนะครับ บาเยิร์นมิวนิกครับผมเจองานไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับเมื่อคืนไล่อัดเบรเมอร์ FC ครับทีมจากลีกดิวิชั่น5ครับยับเยินครับ 12-0 นะฮะทะลุรอบ3ครับศึกบอลเดฟเบโพคาวเยอรมนีนะ การแข่งขันฟุตบอลเดฟเบโพคาวครับฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ครับรอบ2ครับระหว่างที่สนามโวอินเวสนะครับเวเซอร์สตาดิโอนนะครับสนามกลางของเบรเมอร์ FC นะครับ ทีมจากลีกดิวิชั่น5ครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกจากบุนเดสลีกานะครับ โอ้โห เมื่อคืนครับเสือใต้ครับผมส่งตัวหลักลงเยอะนะครับทั้งโทมัสมุลเลอร์โจโชคิมมิดนะครับเรรอยซันเน่นะครับเอริกแม็กซิมโชโปโมติงครับลงไปยิงโอ้โห ผลปรากฏว่าบาเยิร์นมิวนิกครับผมไล่ทันขออภัยครับไล่ถล่มนะครับเอาชนะเบรเมอร์ SV นะครับ ไปขาดลอยเลยครับ 12-0 นะครับโดยบาเยิร์นได้ประตูจากเอริกแม็กซิมโชโปโมติงนะครับทำ4ประตูครับโอ้โห4ลูกเลยนะฮะ เยอะเหมือนกันนะครับในนาทีที่8นาทีที่28นาทีที่35ครับและนาทีที่82ครับ จามานมูซิล่าครับ2ตรงนะครับนาทีที่16กับนาทีที่48นะครับยาลูก้าวอร์มนะครับผู้เล่นเบรเมอร์ทำเข้าประตูตัวเองนาทีที่27นะครับมาลิกเทเลมันนะครับนาทีที่47ครับเรรอยซันเน่นาทีที่65ครับมิคาเอลกุยซองนะครับนาทีที่80บรูน่าซานะครับนาทีที่86ครับและโกรองแตงโทลิสโตนะครับนาทีที่88ครับโอ้โหจบเกมบาเยิร์นอัดนะครับอัดเบรเมอร์ FC 12-0 ผ่านเข้ารอบ3บอลถ้วยนะครับรายการนี้ต่อไป ยิงเยอะจริงๆนะครับเมื่อคืนและทำลายสถิติของสโมสรเขาด้วยนะครับเป็นสถิติของสโมสรนะครับ 12-0 เนี่ยครับ เขาเคยทำครั้งก่อนนี่ประมาณ 16-1 หรือเปล่าครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่ครั้งนี้เขาทำอีกรอบนึงครับโอ้โหยิงเยอะมากๆครับติดตามฟอร์มต่อไปนะครับในศึกเดฟเบโพคาวของบาเยิร์นมิวนิกครับเสือใต้